ได้แชมป์ยูฟ่าแล้วจะไม่ออกเลยใช่ไหมโอ้โหดอร์ทมุนด์แฮตทริกฮีโร่ฮาแลนด์ไป
ใครที่ต้องการสั่งซื้อการ์ดฟุตบอล Match Attax สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์คิดแอนด์ขาย Shopee Lazada คิดแอนด์ขาย หรือสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปได้เลยครับ
มาครับ มาต่อกันเลยกับ EP 2 กับการตามหานักเตะทีมแชมป์แชมเปี้ยนลีกอย่างเชลซี EP ที่แล้วเราได้มา 1 คนใช่ไหมครับ แต่เป็น 2 ใบ นี่ รูดิเกอร์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ใบ base ธรรมดากับใบฟลอยที่เป็น star player รูดิเกอร์นะครับ มาดูว่ามีอีก 5 ซองใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 อีก 5 ซองที่ผมเหลืออยู่เนี่ย เชลซีจะมาอีกสักกี่ใบ จะมีรูดิเกอร์มาอีกไหมมาดูครับ เริ่มจากซองแรกเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ครับ ครับ เหมือนเดิมครับ 1 ซองมี 5 ใบ ไม่นับใบข้างบนนี้นะ แล้วจะมีใบ ถ้าเป็นปกติจะมีใบฟลอยแบบนี้ 1 ใบ นี่ปกติ นี่แบบนี้ปกติ แล้วก็ข้างหลังจะมีใบเบสอีก 4 ใบ เป็น 5 ใบนะครับ แมนยูมาเลย เชลซีไม่มา แมนยูมาซะเลย ดาวิดเดเฮียครับ ดาวิดเดเฮียนะ ใบแรก ใบที่ 2 ครับ มักเซย ไม่ใช่มักเซยนะครับ เห็นสีฟ้าเป็นมักเซยเฉยเลย เป็นเซนิตนะครับ เป็นกองกลางเซนิตนะ ส่วนใบต่อไปเป็นกองกลางของอาเบไลซิกนะครับ ชื่อว่าอัมมาดูไฮดาร่านะครับ อัมมาดูไฮดาร่า โอเคครับ เป็นกาเซมิโร่ครับ เป็นกาเซมิโร่ มาดริด ใบฟอยล์หนึ่งเดียวของซองนี้ โอ้โห นี่ไง พูดถึงมาร์เซยใช่ไหม เมื่อกี้มาเลยครับ มาใบฟลอยล์ด้วย star player ดิมิทรี พาเยตครับ ดิมิทรี ปาเยต ซองที่ 2 ครับ เชลซียังไม่มา จะออกยากเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า ซองนี้มีฟลอยด์2ใบ โอเคครับ กับหัว เรนเจอร์ครับ กาสโกเรนเจอร์ เป็นกองกลางของเรนเจอร์ นะครับ สกอต อาร์มฟิลหรือเปล่าครับ สกอตอาร์มฟิล เรามาต่อกันเลยครับ เบนฟิก้าครับ ตำแหน่งกองกลาง เป็นลาฟาซินวาครับ ลาฟาซินวา เบนฟิก้า บาเยิร์นมิวนิกครับ กองหน้า เป็นอีวานเปเรซิตนะครับตรงนี้เล่น กลางได้เล่นหน้าได้นะครับอีวานเปเรซิต ส่วนใบสีทองทองใบนี้ใบฟลอย กลัดบักครับยังไม่ใช่เชลซีนะ Rising Star ครับดาวรุ่งของ กลัดบักนะครับ ลาเซียวหรือเปล่าครับ ลาสโล เบเนสหรือเปล่าครับผมอ่านไม่รู้จักเนาะ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอ้โหเพื่อนร่วมลีกครับแต่ไม่ใช่เชลซีเป็น เลสเตอร์ซิตี้ Man of the Match ผู้รักษาประตูแน่นอน ต้องเป็น แกสเปอร์ชไมเคิลครับ แกสเปอร์ชไมเคิล โอเคครับ ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้ซองที่3โอเคครับ ก็เหมือนเดิมเชลซี ไม่ออกครับ สองซองผ่านไป ไม่ให้เห็นเลยครับ ซองนี้มีฟลอยด์1ใบ ลิเวอร์พูลครับ กองหลัง โจโกเมสครับ กลับหัวมา แบบนี้กลัดบักเป็นโอรันเดอร์เป็นฟอเรียน ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย แต่เป็นกองกลางของกลัดบักนะครับ ดอร์ทมุนด์มันจะเป็นใครเป็นคลับฮีโร่ คลับฮีโร่เป็นมาโกรอยครับ มาโกรอย ของดอร์ทมุนด์โอเคครับ รุ่นใบฟอยล์ใบเดียวของซองนี้กันเลยดีกว่า เชลซี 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 ทีมแชมป์ โอ้โห เป็นลิเวอร์พูลครับ เฮ้ย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด เราอะไรก่อนดี เอา base ก่อนดีกว่า เราเห็นแล้วนะว่าเป็นลิเวอร์พูลข้างหลัง ปุ๊บ เป็นอาตูโร วิดาลครับ บาร์เซโลนา อาตูโร วิดาล ซึ่งย้ายไปอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแล้ว เป็นออลรันเดอร์ ส่วนใบฟลอยลิเวอร์พูลเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ครับ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ star player โอ้ สวยงามครับ มาดูกันว่าซองที่ 4 ที่ยังไม่มีเชลซีมา 3 ซอง ซองที่ 4 จะมีไหม มาดูกันครับ ซองที่ 4 ออกยากนักนะเชลซี ใบฟลอย 2 ใบครับ <laughs> ออกมาก็มาเป็นโลโก้เลยนะ โอเคครับ นับนะ เป็น 1 ใบ เชลซีโลโก้ 1 ใบ โอเคครับ เชลซีออก 1 ใบแล้ว เซลติกครับ เป็นแม็กอะไรเนี่ยครับ คารัม แม็กจอเจ้หรือเปล่าครับ แม็กจีจอไม่รู้จักนะ ผ่านกองกลาง แอตมาดริดครับ เป็นออลรันเดอร์ เป็นวิกเตอร์เฮเรราครับ วิกเตอร์เฮเรรา ออลรันเดอร์ของแอตมาดริด ส่วนใบฟลอยเชลซีมา โอ้แอตมาดริดครับ เป็น Rising Star โรดิโกครับ โรดิโกของเรอัลมาดริดแมนยูครับ ใบฟลอยใบสุดท้าย Man of the Match ใครครับ ใคร โอ้โห ชัดเจน แฮร์รี่ แม็กควายครับ แฮร์รี่ แม็กควาย แมนยู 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 ซองสุดท้ายแล้วจะออกแค่โลโก้จริงๆเหรอเชลซีพอได้แชมป์แล้วเนี่ยหายากเลยนะ กลายเป็นไม่ออกเลยนะครับนักเตะเชลซี EP ที่แล้วมีแค่ลูดิเกอร์ใช่ไหมครับที่ออก 2 ใบ ออก 2 ใบ แต่ออก 1 ตัว ใบนี้มีฟลอย 2 ใบ สีแดงไม่น่าจะใช่ แมนยูครับ เป็นลุคชอ ลุคชอครับโลโก้ครับ โลโก้อีกใบ แต่เป็นเซลติกนะครับ เซลติกโลโก้ โอเคครับ เซอร์จิโอ บุสเกต บาร์เซโลนาครับ บุสเกต บุสเกต ใบฟลอย เชลซีไหม เชลซีใช่ไหม โอ้โห ชัดเจน ปารีส แน่นอน ปารีส Rising Star กองหลัง เด็กบ้า เด็กบ้า กองหลังดาวรุ่งของ ปารีสแซงต์แชร์แมงโอเคครับ ใบสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ของซองที่ 5 วันนี้เนี่ยครับ นักเตะเชลซีจะไม่ออกเลยใช่ไหม ได้แชมป์ยูฟ่าแล้วจะไม่ออกเลยใช่ไหม โอ้โห ดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์ แฮตทริกฮีโร่ ฮาแลนด์ไป เอริง เบรา ฮาแลนด์ ครับ ฮาแลนด์ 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 เชลซี นักเตะเชลซีไม่มาเลย มีแค่โลโก้ ใบเดียว มาดูเราได้อะไรมั่ง จากการ์ดวันนี้ การเปิดซองวันนี้ เซนิต DKR บุสเกต โลโก้เซลติก ลุคชอ เฮเรรา แล้วก็กองกลางของเซลติก อาร์ตูโร วิดาล บาโก้ร้อย กองกลางของกลัดบักอีกคนนะครับ เป็นแล้วก็โจโกเมส เปเรซิต เป็นลาฟาซินวา แล้วก็เป็น สกอตอาร์มฟิลของเรนเจอร์ คาเซมิโร ไฮดาร่า ส่วนใบฟลอยที่เด่นๆเลย ใบสุดท้ายที่ออกมาของเรา เออร์ลิง เบรา ฮาแลนด์ แฮตทริกฮีโร่ Rising Star เด็กบ้า Man of the Match แฮร์รี่ แม็กไกวร์ Rising Star โรดริโก Star Player โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ Man of the Match กาสเปอร์ ชไมเคิล Rising Star ของกลัดบัก สุดท้าย Star Player ของมาร์เซย ดิมิทรี พาเย่ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ 5 ซองของเรา มีโลโก้เชลซีออกมา 1 ใบ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น 2 หรือเปล่า ต้องเป็น 2 หรือเปล่า 2 แชมเปี้ยนลีก โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝาก ไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือมีอะไร สอบถามหรือว่า อยากให้ผมปรับตรงไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ